ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเรา Channel เรานะ ก็เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินให้ได้ นะครับ ก็ถ้าอิสรภาพทางการเงิน สำหรับผมเนี่ยนะครับ ก็ได้มาจากการลงทุนหุ้นนะครับ ได้มาจากการลงทุนหุ้นนะครับ ผมก็มีจุดเปลี่ยนนะครับ จุดเปลี่ยนก็คือช่วงประมาณปี 2020 นะครับ ช่วงที่เกิดโควิดนะ ผมก็ได้ซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะ ซึ่งมันเปลี่ยนชีวิตผมไปนะครับ ก็คือหุ้นเดินเรือนะ ก็หุ้นตัวนี้ขึ้นไป 600% นะครับ ก็คือจากทุนผมอะ10 บาทนะครับ ขึ้นไป 60 นะครับ แล้วก็เผอิญว่าผมก็ แต่จริงๆผมก็ขายหุ้นตลอดทางเนาะ แต่ก็สามารถที่จะ ขายได้ที่ 60 บาทนะครับ ซึ่งก็ทำให้ เรียกว่า สามารถที่จะลาออกจากงานได้นะครับ ก็คือเหมือนกับ การทำงานตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมาของผมเนี่ย มันเทียบเท่าไม่ได้กับปีเศษๆเท่านั้นนะ ในการลงทุนนะครับ ที่ผมได้รับมานะ ผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ ทีนี้ ฟังดูสวยหรูเนาะ ฟังดูสวยหรูนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ การลงทุนมันมีเหรียญอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือ การขาดทุนนะครับ การขาดทุนนะครับ ก็ผมยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้เลยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดชื่อแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะแบบ ไปอ้างอิงอะไรกันเนาะนะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้ก็จริงๆผมก็เคยสนใจนะครับ เคยสนใจที่คิดจะซื้อมันตอนประมาณสัก3บาทนะ มันก็ลงมาจากประมาณสักสูงสุดน่าจะ20กว่าบาทนะครับ แล้วก็ลงมาเนี่ยก็อย่างที่เห็นตามกราฟนี่เลยเนาะ ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ผมก็มาสนใจซื้อประมาณน่าจะแถวๆเนี้ยนะ แต่โชคดีที่ไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าถ้าผมซื้อไปเนี่ยมันก็จะเหลือปัจจุบันเนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณไม่ถึงบาทเนาะ 82 ตังค์นะครับ ก็เรียกว่าถ้าเทียบ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ลบไปแบบ อย่างเยอะนะ ลบไปอย่างเยอะนะ แต่ว่าตัวเนี้ยทำไมผมถึงเอาตัวนี้มาพูด เพราะว่า เนี่ยดูสิตั้งแต่ปี 63 นะ โดยประมาณ ถึงปัจจุบันปี 66 แล้วเนี่ย 3 ปีแล้วเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยนะ มันก็แน่นิ่งอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ มีคนเคยมาปรึกษาผมหลังไมค์นะว่า เฮ้ย เขาเอาซื้อหุ้นตัวเนี้ยประมาณช่วง10 บาทอะไรประมาณเนี้ยเนาะ 10 กว่าบาทเนี่ย เพราะว่ามันหล่นมาจากประมาณ 20 ไงเนาะ ก็คือหล่นมาประมาณตีง่ายๆว่าครึ่งหนึ่งก็แล้วกันครึ่งหนึ่งนะ ก็คิดว่าเป็นของถูกใช่ไหมครับ แล้วก็คนที่มาปรึกษาผมเนี่ยก็เป็นข้าราชการเกษียณด้วยนะ น่าสงสารมากนะ คือเกษียณด้วยเงินประมาณสัก4ล้านบาท 4 ล้านบาทนะ แล้วก็มาซื้อหุ้นตัวนี้หมดเลยนะ ก็แล้วตอนนี้มัน 82 บาทนะ 82 ตังค์โทษที 82 ตังค์นะ เวลาผ่านมานานมากแล้วนะผมก็ไม่แน่ใจว่า พี่ท่านนั้นเนี่ยคัดหุ้นคัดลอสไปหรือยังนะครับ เพราะว่าตอนที่พี่เขามาปรึกษาผมเนี่ยมันก็ยังบาทกว่าอยู่นะครับตอนนี้มันก็82ตังค์แล้วนะ ซึ่งก็ผมก็เห็นใจมากเลยแต่ว่าไม่รู้จะโทษใครนะครับไม่รู้จะโทษใครจริงๆเพราะว่า เราก็เป็นคนซื้อเองเนาะเราขาดทุนเราก็ขาดทุนด้วยตัวเราเองแต่ว่า ก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์แล้วกันว่าเฮ้ยหุ้นเนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะครับแล้วเวลาลงเนี่ย มันลงเยอะนะแล้วการที่ว่า all in เนี่ย ผมว่าเป็นความคิดที่ไม่เข้าท่านะ คือถ้าเรารวยก็ดีไปเนาะแต่ว่าถ้าเราผิดเนี่ยเราก็ถึงขั้นแบบเสียหายแบบหนักนะครับ คือการ all in การใช้ margin เล่นหุ้นเนี่ยผมว่าก็ เราต้องพิจารณาให้ดีนะก็คือ เราจำเป็นต้องรวยแล้วก็ ถ้า ไม่ชนะก็จนเลยอย่างนั้นต้องจำเป็นถึงขนาดนั้นไหมอ่ะนะเพราะว่าชีวิตก็เป็นชีวิตของเราเนาะแล้วก็การที่ว่าหุ้นมันลงมาเยอะขนาดเนี้ย ก็จริงๆอ่ะผู้บริหารปากหวานมากเลยนะผู้บริหารท่านเนี้ย นะครับก็คือเหมือนกับพูดให้กำลังใจนักลงทุนมาตลอดทางนั่นแหละเนาะสุดท้ายมันก็ลงมาแบบเนี้ย นะก็เวลาเราฟังผู้บริหารเนี่ยคือจริงๆท่านก็อาจจะแบบ ไม่รู้ด้วยนะว่าด้วยความไม่รู้อะว่ามันจะลงมาลึกขนาดนี้นะเราก็มองในแง่ดีว่าท่านไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าท่านผู้บริหารนะแต่มันก็ลงมาได้นะเพราะบางที เราทำธุรกิจเราก็อาจจะบอกไม่ได้ว่าเฮ้ยธุรกิจเราจะเป็นยังไงใช่ไหมจะประสบปัญหาจะไปเจออะไรข้างหน้าบ้างบางทีก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้นะแต่ว่า ก็เรียกว่าอะไรดีล่ะก็เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะครับเป็นอุทาหรณ์ว่า เฮ้ย ความซื่อสัตย์นะความซื่อสัตย์นะผมพูดว่าความซื่อสัตย์ก็แล้วกันเนาะความซื่อสัตย์กับความที่ว่าเราอย่าเสี่ยงจนเกินไปนะอย่าเสี่ยงจนเกินไปอย่าเสี่ยงจนเกินงามนะแล้วก็พยายามที่จะ ประคับประคองการลงทุนของเราอย่าให้ขาดทุนนะเราอย่าเพิ่งนึกว่าเฮ้ยเราจะกำไรยังไงนะเรานึกว่าเราจะขาดทุนอย่าให้ขาดทุนดีกว่านะ เอาแค่แบบเสมอตัวได้เนี่ยคุณก็จะเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะแล้วก็ผมก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนาะก็โอเคก็ประมาณเนี้ยผมอยากจะสื่อสารประมาณว่าการลงทุนมันมีทั้งได้และเสีย นะครับอย่าประมาทนะครับอย่า all in นะครับอย่า all in ถ้าเราไม่แน่จริงนะอย่า all in นะครับหรือว่าถ้าเรา ยังไม่เก่งนะอย่าไปใช้ margin นะครับอย่าไปยืมเงินอย่าไปกด บัตรเครดิตอะไรมาเล่นอะไรนะไม่เอานะไม่ควรนะครับไม่ควรเพราะว่ามันเอาชีวิตเราไปเสี่ยงนะครับแล้วเราเกษียณเนี่ยอย่าเป็นหนี้นะเกษียณอย่าเป็นหนี้ก่อนเกษียณล้างหนี้ให้หมดก่อนเกษียณล้างหนี้ให้หมดนะก็คือพยายามใช้ให้หมด นะครับเพราะว่าพอเราเกษียณแล้วเนี่ยเราไม่มีรายได้ละนะทีเนี้ยถ้าเราเป็นหนี้มันจะยิ่งยากลำบากนะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับชื่นชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือว่าอยากจะ ติดตามแบบ Exclusive หน่อยก็ จอยกับทางช่องได้นะครับ ก็คือจะเป็น ค่ากาแฟค่าอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ติดตามใต้ลิงก์ได้นะครับ คลิปนี้เท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จในการลงทุน สวัสดีครับ